สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เราขายนะคะ ก็มีร้านอยู่ใน IG นะคะ สามารถไปอุดหนุนได้ เดี๋ยวเราจะให้ชื่อร้านใน IG ด้วยนะ ถ้าใครสนใจเราก็จะให้ไลน์นะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัสแบรนด์ แพนด้า แฮมเบอร์เกอร์ ร้านเราขายสกุชชี่แท้กับไม่แท้นะ อันนี้ก็ไส้กาด แมวเบน ปังเปล่านะ ปาตังโกนะคะ บ๊อบเฟิลนะคะ ไส้ไหล ไส้ไหลร้านเราคนซื้อเยอะมาก แท็ก อันนี้เราจะมีแพ็กเกจให้อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นมีแท็กนะ ปังคิตตี้ ร้านเราขายถูกที่สุดหรือร้านอื่นขายตั้ง150 200ร้านเราขายแค่100เดียวเท่านั้นนะ บางร้านก็ขาย120แล้ว ร้านเราขาย100เดียวเท่านั้น ส่วนมากมีแต่150อะ ต่อไปก็จะเป็นแซนด์วิช ส่วนมากมีแต่คนมาซื้อร้านเรานะคะ ขายของถูกไง อันนี้ก็จะเป็นขนมปังหน้าโกด ต่อไปก็จะเป็นแพนเค้กลาคูมานะ ต่อไปอันนี้อ่ะไม่ออกสักที ช่วยมาซื้อหน่อยนะคะ